องสาม
Cut เอ้ยใช่ action
ครับมี รูอยู่ทั้งหมดสามรูด้วยกันนะครับบนแผ่นกระดาษใบนี้นะครับทีนี้จะทำการร้อยเชือกผูกไว้ที่รูสีแดงนะครับนี่ครับ ผูกไว้ที่รูสีแดงอย่างนี้เลยครับ ผูกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วออกไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเราได้ทำการผูกมัดไว้เรียบร้อยแล้วในรูสีแดง ทีนี้เราทำการย้ายจากรูที่แดงมาอยู่รูสีเหลือง ต้องถามผู้ชมก่อนว่าจะเอาแบบเร็วหรือแบบช้าดีครับถ้าแบบเร็วก็ไม่ยากครับดูดีๆนะครับจากรูที่แดงมาอยู่รูที่เหลืองโดยที่เราจะไม่แกะเชือกนี่เลยนะครับนับหนึ่ง สอง สามปุ๊บมันก็จะมาอยู่รูสีเหลืองโดยที่เราเร็วมากครับเห็นไหมครับจากรูสีแดงสีเหลือง ทีนี้บางคนบอกเอาสีเหลืองมาสีแดงได้ไหมได้ครับเอาแบบช้าๆเลยครับให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ย้ายมาอยู่รูสีแดงแบบช้าๆเลยครับเห็นไหมครับจากสีเหลืองย้ายสีแดงนะเล่นไม่ยากเลยครับแต่ว่าที่ยากกว่านั้นถ้าไว้ตรงกลางนะจะยากมากครับอันนี้ต้องแกะเชือกออกแล้วก็ใส่ด้วยความเร็วสูงไม่งั้นคนดูจะจับได้ขอบคุณครับ